อ่ะโอเค แม่ ไม่ได้มาตั้งนาน
เป็นไงล่ะ
เปลี่ยนแปลงขึ้นนิดนึง
นายได้กินอาหาร บ้างไหมน่ะอาหารที่ฮอกวอตส์อะเคยกินบ้างหรือเปล่า
ฉันเคยกินซุปเห็ดลา
เป็นไง อร่อยไหม
ขมดี
นายยังจำเมนูได้อีกเหรอเนี่ยขนาดได้ตื่นแค่อาทิตย์เดียวแล้ว
แน่นอนฉันกินบ่อย
ฉันตื่นเกือบทุกวันฉันยังจำเมนูที่ฉันกินประจำไม่ได้เลยนะ
อาทิตย์นั้นที่ฉันมาฉันกินแค่ซุปเห็ดราอย่างเดียวเลยอย่างอื่นฉันไม่กิน เพราะฉันติดใจเฉพาะเมนูนี้นะและอีกอย่างนะ กินซุปเห็ดราเสร็จก็ต้องต่อด้วยกาแฟ ที่ชื่อว่ามอคค่า นายรู้จักเปล่า
ฉันฉันเป็นคนที่กินกาแฟไม่ค่อยได้นะ
อืมงั้นเหรอ
เพราะว่ากินแล้วหัวใจฉันมันจะสั่นนะมันสั่นผิดปกติ
นายจะบอกว่านายแพ้อะดิใช่ไหม
มันใช้คำว่าแพ้ได้ใช่ไหมน่ะ
ฉันก็ไม่รู้เลยเพราะฉันก็ไม่เคยเจอคนแพ้กาแฟมาก่อน
มันไม่ได้แบบมีตุ่มขึ้นอะไรขนาดนั้น มันแค่แบบเวลาได้กลิ่นหรือว่าเวลากินเข้าไปแล้วใจมันสั่นแล้วมันเจ็บหน้าอก
อ๋อพอพูดถึงเรื่องที่ฉันแพ้ฉันเป็นคนแพ้ดอกไม้นะ
อะแล้วแต่ทางตัวฉันมีแต่ดอกไม้ แต่มันเป็นดอกไม้ปลอมนะ
อ๋อฮะโดนัทอืม
นายจะเดินไปไหนได้วันนี้สิ
อะ
เหมือนบ้านเราเขาจะถ่ายรูปกันอะไปกันเถอะเร็ว
นั่งเลยคาเดลนั่งเลยน่ะเก้าอี้ตัวเดียวน่ะไปนั่งข้างซิดด้วยคนหนึ่ง
ปีที่แล้วมันก็ไม่ไหวข้างใน
ใครวะน่ะ
ต้องแยกสอง
เออใครวะน่ะ
คนสองร้อยหกสิบคนไปอยู่ในห้องห้องเดียวมันไม่ได้หรอ
เขาถามฉัน เขาไม่ได้หมายถึงฉันใช่ไหม
ใครนะคาเดล
นี่เรา
มาเดี๋ยว
เอานั่งเอานั่งเอานั่ง
อยู่บ้านเรา
ดันฉันไปหาชาลอตหน่อยได้ไหม
แป๊บนะรูบี้ขยับซ้ายหน่อยรูบี้
เออขยับซ้ายให้หน่อย
เจ๊ไผ่
คุ้นอยู่แล้วปลาบ้านเราเนี่ยบายทุกคนบ๊ายบายคนที่กำลังเข้ามาทุกคน
นายอิ่มหรือยังนะหรือว่านายจะไปกินต่อ
บ๊ายบาย
อิ่มแล้ว
จริงอยากถอดเสื้อมาด้วยแหละ แต่เกรงใจคนอื่น
ขอบคุณนะที่มากับฉันนะ
ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่มีที่ไปด้วยล่ะ เอาดี
โอนตลอดเลย
คิดว่าจะไม่มีคนมาด้วยแล้วนะปีนี้
ถ้าฉันไม่เจอนาย ฉันก็ไม่อยู่ตรงนี้หรอก
คนดังคนดังมานี่วะ
นายยอมตื่นมา
คิดใช่ไหม
งานพร้อมกับฉันเลยอะ
ทำไมอยู่ไกลขึ้นวะ ใครชนกู อยู่นอกสายตาของเธอตั้งไกล เอาน่าเกลียดซะเองวัดปิ้ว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  ปิ้ว ไม่หาย ถอนเกง ว้า
เด็กๆอย่าเพิ่งขยับนะอยู่นิ่งๆก่อน ไล่รูมอสกันหน่อยสิ
ไม่มีครับอะอะไรนะรูมด
เกิดอะไรขึ้น
นายเห็นฉันไหม
รูมอส
ไฟดับนะ ศาสตราจารย์สั่งให้เอ่อรักคาถารูมดเหรอรูมอส
รูมอส
อ๋อรูมอส
อยู่นิ่งๆกันนะ
ขอให้นักเรียนทุกคน
ทุกคนอยู่นิ่งๆนะคะ รบกวนทุกคนออกจากห้องอย่างเป็นระเบียบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ดีเหมือนกัน
พวกเจ้าจงมองดูรอบๆตัว เพื่อนของพวกเจ้า
ดูอะไรก่อนดูหน้าตัวเองก่อนไหมหน้าดำขนาดเนี้ยจะให้ดูอะไรก่อน
เจ้าพูดเก่งขึ้นเยอะเลยนะดินฉัน
อุ้ยใครอะเอ้าอ๋อคนคิดว่าหมาป่าหมาป่าเข้ามาในงาน
ขอโทษ
และคาถาด้วย
อย่าหัวเราะสิ
ใครหัวเราะไม่มี เอาว่ะ เอาด่าผมทำไมอ่ะแค่เข้ามาเรียนสัปดาห์เดียวผมไม่มีความรู้ผมผิดหรอ อะไรนะ
เสียงอะไรอ่ะ
เป็นอะไรกัน ไม่เข้าใจ
เอาล่ะเด็กๆ อยู่ในความสงบ มารวมตัวกันที่นี่หน่อย ห้ามออกจากโถงงานพรอมจนกว่าจะได้รับอนุญาต
ให้ผมออกเลย ไม่ไหวแล้ว
เอาล่ะศาสตราจารย์
เยอะเหลือเกิน
ราฟาเอล
เจนน่าล่ะ
ศาสตราจารย์มาคาโลวิชศาสตราจารย์นอยแซตและศาสตราจารย์เบเนดิกต์
เนาะ
ไปตรวจสอบโถงทางเดินหน่อยสิคะว่าปลอดภัยหรือเปล่า ระหว่างนี้ prefect ทุกคนจัดแถวบ้านของตัวเองให้เรียบร้อย เตรียมตัวสำหรับการกลับหอนอน
บ้าน
ปฏิบัติ
เออเรเวนคอมารวมตัวกันตรงนี้
สลิทลีนมาสลิทลีน
ครับพับข้ามมาครับครับพับข้ามมาฝั่งนี้ เปลี่ยนชุดด้วยครับพับพับใส่เสื้อคลุมนะ
ไม่มีครับ
ข้ามมาฝั่งนี้ครับ
มีปะวะ
เปเปอร์ข้ามไปฝั่งไปฝั่งตรงข้ามคนบาวนี่พี่
นี่หรอ
ฝั่งตรงข้ามมา
ไอ้
มาทุกคนข้ามฝั่งตรงข้าม มามามาข้ามมาครับมามาฝั่ง
ไอ้
ใส่ชุดคลุมกันด้วยนะทุกคน
ปาฏิหาริย์ว่ามีเสื้อคลุม เห็นฉันแล้วเหรอ
ได้นะ
ฉันเห็น
ยาวเกินไป
แต่ใน
ยับ
ถอดรองเท้าหน่อย
อ๋อวิลล่าไม่เห็น
สักครู่นะ
ให้ทุกคนเช็คดูเพื่อน
แถวยาวทุกคนตัดแถวมา
ว่าไงฉันใช่ไหม
เวนดี้
ไม่เป็นไร
ถ้าแถวยาวไปตัดแถวใหม่ข้างหน้าเลยได้ไหมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวบอลเดิน
ฉันเป็นไงบ้าง
โอเค น่ารักเหมือนเดิม อ่าเธอข้างหน้าฉันขยับไปข้างหน้าได้ไหม
ได้ยินไหมดูที
ขอบใจนะ ขอบใจนะ แต่ไม่ได้ช่วยเลย <laughs> เธอเป็นโน้ตครึ่งคาเบตเหรอ เธอจะอยู่แถวไหนกันแน่ เธอจะอยู่ระหว่างเปียโนสองโน้ตไม่ได้นะ
ไม่อยู่หรือเปล่า
เซียวอเวจี
ลูมอส
หนึ่งสอง
หนึ่งสาม
เอ้ยมันหมดเล็กก็ได้นะวันนั้นก็ได้
ไม่ได้บอก สมองเชื่องช้านิดนึงเพราะว่าไม่ได้เรียน คิดถึงฮอกมิดจะจ้า
จะถือไปก่อนได้นะ
ใช่ใช่ถือไปก่อนไม่น่าเป็นไรหรอก
กลับไปบ้านแล้วก็เก็บข้าวเก็บของนะ
อุ้ย
เตรียมตัววิ่งนะ
ใจเต้นตึกตักตึกตักเพราะว่าเธอน่าน่ารัก อยู่ๆคำกระพักก็ปกพักกระพักพับพับ
ไปที่บ้านให้เร็วที่สุด
อ้าฝนตกว้าอะไรอ่ะ โอ้
ไม่ตาย
วิ่งแล้วโอ้ระวังลื่นนะทุกคน
กลับเข้าหอนอนเดี๋ยวนี้
ว้าทุกคนตกลงไปแล้วอะบ้านเราอยู่ไหนวะบ้านเราอ๋ออยู่นี่
การศึกษาหน้าขอล่ารายชื่อแล้วแบบสร้างบันไดใหม่ได้ไหมนะ
เก็บของเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เรียบร้อยให้เวลาสิบนาทีมาเกิลไป
เก็บของเสื้อผ้า
กลับบ้านน่ะไป
มีคนขโมยเสื้อฉันหรือเปล่าอ๋อมันไม่ตังเลย
ทุกคนเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เป็นชุด private นะเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุด private นะ
อ่าฮะอ๋อมืดจัง
มืดมากเลยนะ
ประเด็นคือทำไมฉันมาอยู่กับพวกนาย
อ่ะนี่ห้องไหนนะ
หนึ่งสองหนึ่งห้า
ฮะ
ลูมอสลูมอสลูมอส
ไม่ใช่ห้องฉันนี่ป้าดชุลมุนจนเข้าห้องผิด
นายมีลูกแก้วหรือเปล่าล่ะ เข้าไปเปลี่ยนชุดซะ
อ๋อสวัสดี
น็อกซ์นายเก็บข้าวของของนายเสร็จเรียบร้อยแล้วหรอ
ยังนะฉันมองไม่เห็นนะเมื่อกี้
ทำอะไรที่ห้องฉัน
ฉันเหรอที่ห้องไหนนะหนึ่งสองศูนย์เจ็ดหรือเปล่า
ไม่ใช่
เอ้าจะเลอะละลาก่อนอ่ะง่ายๆเลยอ่ะก้มลงเก็บของสัมภาระที่มีมีอยู่จริงตู้ฉันมีอะไรบ้างเนี่ยโอ้มันเต็มไปด้วยหยักใยแมงมุมเต็มไปหมดเลยมีอะไรบ้างเอ๊ะกล่องกล่องอะไรนะเปิดดูสักนิดนึงละกันฮะแซนด์วิชเน่า <coughs> พอกันทีอืมตู้นี้อ่ะอ๋อตุ๊กตาเอ้าถืออะไรอ่ะทำอะไรอ่ะ <laughs> ตัวเท่านี้เหรอตัวเท่านี้เสร็จแล้วถือว่าเสร็จแล้วแล้วกันไปละใครวะสัมภาระตัวเองหรือเปล่าก็ไม่รู้ออกแล้วอะไรมันเกิดอะไรขึ้นไม่เข้าใจ
ทำไมสองคน
ครบหรือยัง
วะอ๋อเจ็บจังเลย เฮ้ยนายใจเย็นๆอย่ารีบสิ คนยิ่งชุลมุนกันอยู่
ได้ได้ได้
ว้า
โอ้อย่าเบียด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 โอ้เขาบอกโดนโจมตีโอ้ใครเป็นไรนะศาสตราจารย์
กลับรูปพังไปแล้ว
เวลามานานแล้วนะ
ไปไปไปวิ่ง
ใจเย็นๆทุกคน
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
โอ้
ระวังกันด้วยนะทุกคนระวังกันด้วยระวัง
เอ้า
เฮ้ยมีเพื่อนมีเพื่อนสลบเพื่อนสลบคุณ
ถอยถอยออกจากถอยออกจากบันไดก่อนถอยออกจากบันไดก่อน
อุ้มได้ไหมอ่ะ
มีคนซาลบ
อยู่อยู่ตรงบันไดเต็ม
มีใครบาดเจ็บหรือเปล่าครับ
โอเค
เออมีเพื่อนมีเพื่อนใครอุ้มเพื่อนมาด้วยครับอุ้มเพื่อนมาด้วยใคร
ใครตรงมัน
อุ้มเพื่อนมาดู
เอาเฟิร์สพัฟไปห้องโถงเดี๋ยวนี้
อุ้มยังไงวะ ไม่อุ้มละกัน
ไปที่เฟิร์นแล้วไป
ก็อยากจะช่วยนะแต่ช่วยไม่ได้ไม่เป็นอะไรเลยครับ
ส่งเด็กที่โดนคำสาปมาให้พวกข้าซะ
เขาบอกให้ส่งนายไปนะอดัม
น่าเบื่อชะมัดเลย ใช่ไหมดีนแชง
ใครอะ
โครกโง่เง่า
ไม่นะกดชักโครกดี
ใครน่ะพวกโสโครก
ใช่เปปปี้เดินมาก่อนฉัน
ยืนอยู่รอบๆบ้านของตัวเอง
อะไรให้ฉันนะ
คอยดู
เหมือนว่า
ฉันกลัวนายหิวแค่นั้นเอง
ตกน้ำ
เรียนที่ถือรูมอส
รับไว้เถอะนะ
ในมอสจะมีแค่ศาสตราจารย์เท่านั้นกับพรีเฟกต์จะใส่ผ้าพันคอหรืออะไรอยู่ก็ตามถอดให้หมดเดี๋ยวนี้
ได้ยินครับศาสตราจารย์ได้ยินครับศาสตราจารย์
เขาตัวจะไม่ปลอดภัยแล้วแหละ
มองใครไม่ออกเลยอ่ะ
เสียงโคตรเหมือนอะเมนเชอร์จอมคำครวญ
ขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบหน่อยโอเคนักเรียนทุกคนแยกย้ายกลับลอนดอนกลับบ้านของตัวเองได้เลย ห้ามกลับไปที่ฮอกวอตส์โดยเด็ดขาด
ลอนดอน
วะ
แล้วถ้าเราไม่มีบ้านทำไง
เอ้า
หอพักลุงแซมที่เดิมที่เก่าเจ้าประจำ
ไปที่ลอนดอน
ฉันจะกลับยังไง
ไม่นะ บ้านที่ฉันนอนมาตลอด คุณคาเดลเราจะไปไหนอ่ะ
ของตัวเองห้ามกลับที่ฮอกวอตส์
เราต้องกลับลอนดอนก่อนนะศาสตราจารย์บอกให้เรากลับลอนดอนแล้วนะ
อืม ก็ดี เอาบายบายเอาไว้แค่นี้แหละทุกคน มาให้หายคิดถึงเฉยๆไปละบายบาย บายบาย